สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหนอง บรรยากาศหนองเป็นหนองหิมปลาครับพี่น้อง หนองปลาผือหกหก ปลาสิมีบ่มีกะบ่ฮู้ครับพี่น้องเพราะว่าเงียบแห้ง ผมนั่งฟังอยู่บ่มีปลาสวบเลย กะบ่เป็นหยังครับพี่น้องใส่เบ็ดป้อมมื้อนี้ข้ามันได้ปลาไหล จริงๆปลาสิมีที่ผมเห็นนะครับปลาเข็งหน่อยหลาย แล้วก็ ช่วงแรกๆที่ผมมาเลาะเบิ่ง ตอนแรกๆเลยครับมันมีปลาลูกคอกอยู่อาจจะมีปลาคอครับพี่น้อง อาจจะมีปลาคอ แต่ก็สิมีปลาเข็งหน่อยขึ้นอยู่ อ่าบ่ลองบ่รู้ครับพี่น้อง ผมก็สิมาลองเบิ่งไม้นี่ หิมปลานี่ครับพี่น้องว่าสิเป็นจังได นี่ครับผม หมายเป็นประมาณนี้ก็สิหยอดเบ็ดปอมไปน้ำมูนี่แหละครับพี่น้อง ว่าเขาสิได้ปลาหยัง แต่ว่าปลาไหลก็เป็นตะมีดอกครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปลา ปลาไหลนี่มันเป็นปลาที่มุดดินได้ครับพี่น้องมันก็ น้องเคยแห้งอยู่ครับน้องนี่ก็น้ำเคยแห้งแต่ว่า ปีนี้น้ำบ่ท่วมปกติน้ำสิท่วมสิรวด ก็สิมีปลาหลาย แต่ว่า ปีนี้จักสิเป็นจังไดครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆน้องนี่ก็ปลาหลายคือกันครับพี่น้อง ปีน้ำท่วมปีนี้น้ำบ่ท่วมน้ำบ่รวดก็ ลองเบิ่งครับพี่น้องบ่ลองบ่รู้ครับพี่น้องนี่ครับไม้ธรรมชาติเฮา นี่ครับผม เบ็ดป้อมก็เหยื่อใส่เดือน ยุ่งหลายคือเก่าครับพี่น้องเจาะน้ำหนาอีกแล้ว <laughs> เจาะอีกแล้วเอา เดี๋ยวใส่เบ็ดแป๊มกันครับ อย่างที่บอกพี่น้องยุ่งหลายคือเก่า เนี่ยมันเจาะน้ำหนาน้ำตา <coughs> เจาะดีดีพี่น้อง มันขยันเจาะ ผมว่ากะสิมีดอกปลามันกะสิบ่หลายหาลองเบิ่งครับพี่น้องบ่มีคนใส่ดอกมีแต่ผมนี่แหละมาใส่ เพราะว่ามันบ่เป็นตามีปลา <laughs> แต่เข้าเจ้า กะสิบ่ได้มาใส่ดอกแต่ผมลองเบิ่งครับพี่น้องประเดิมคนแรกเลยไม้นี่ ไปครับพี่น้อง อ่า ถิ่มไปน้ำมูนี่แหละพี่น้องหยอดลงไปเลย เอา สิมีปลากินบ่ นี่ครับผม หยอดแป้งสิละพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยๆครับจังถามมาลุ้นผลงานกันตอนเช้าครับ บรรยากาศหนองครับพี่น้อง สีเบิ้งครับพี่น้องฝั่งทางนี้ตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้อง นี่ครับตะเวนกำลังตกดินครับเดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับมื้อเช้าครับผม ถือว่าใส่เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ด ป้อมปลาไหลกันครับพี่น้องเพราะว่าผมว่า น้องนี่สิมีแต่ปลาไหลแหละครับพี่น้องนี่ครับเป็นน้อง เขาเอิ้นเนี่ยน้องหิมปลาครับพี่น้องน้องหิมปลานี่ก็ผมออกมาสวยอยู่ครับพี่น้อง ก็สิหกโมงแล้วครับพี่น้องตะเวนขึ้นแล้วครับ วันนี้ออกมาสวยจังหน่อยครับผม ก็ เทื่อแบบ ติดหันติดนี่ก็สิออกมาสวยจังน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งครับมีน้องอยู่ข้างลุ่มนี่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานกันครับว่าเช้านี่สิเป็นจังไดครับพี่น้อง ครับผม มีปลาไผ่นำด้วยครับพี่น้อง นี่ครับปลาเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะเอาไปเบิ่งเบ็ดกันครับพี่น้อง ใส่หยอดไว้น้ำมูนี่ เบ็ดป้อมเฮาพี่น้องนี่ครับน้อง <laughs> พี่น้อง มาส่งเงียบเถอะล่ะครับพี่น้อง ป้อมผม บ่มีการเคลื่อนไหวเลยครับ นิ่งแห้งหลายพี่น้อง อยู่สภาพเก่าเลย โอ้พี่น้องก็ต้องขออภัย ยุ่งนี่กัดดีครับพี่น้องบางเทื่อกล้องมันแกว่งก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมไล่ยุงไปนำปลาสินี่บอกพี่น้องป้อมเพราะยังอยู่หม่องเก่าเลยครับพี่น้องก็ ถ้าได้บ่ได้จังได๋ก็จะว่ากันนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเปลี่ยนหมายลองเบิ่ง แต่ว่ามันเป็นตามีดอก สิบ่ได้ปลาไหลไปปิ้งบ่พี่น้องอ่ะลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ย ยุ่งหลายครับพี่น้องปลานี่แห้งหลายครับ <laughs> นั่นนี่ก็บ่ถือครับพี่น้องนิ่งเลย เอาพี่น้องเบิ่งดอกบัวงามๆไปครับ <laughs> เอ้ย เอาเอาพี่น้อง เบิ่งกันไปสิได้บ่ หลังนี้มีสิทธิ์ลุ้นครับพี่น้อง เอามาเฮามีสิทธิ์ลุ้นแล้ว สิทธิ์ปลาไหล มาแล้วครับพี่น้องปลาไหลนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ผมว่าแล้วมาแล้วครับ นี่ ครับผมปลาไหล ทำงานแล้วครับเบ็ดปลาไหลเฮา ปลาอื่นก็สิบ่หลายนะครับแต่ว่าปลาไหลนี่ผมว่ามีแน่นอน เอาเสียจักโตพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ยุ่งไหม <laughs> แต่ว่าน้องนี่เคยเอาตุ่มปลาไหลมาใส่อยู่ครับตอนนี้มาใส่พี่น้องเบิ่งก็ได้อยู่ได้ครับพี่น้อง ใส่ไปสองหลังเข่าทั้งสองเลย นี่เป็นจังไดครับพี่น้อง บ่ถือครับ ผมสังเกตว่าสิ มี เขาเอ่นว่าเหยื่อมันหลอนล่ะก็มีเป็นแบบคล้ายๆว่าปลาเค็งหน่อยบ่อนหลายปลาเค็งหน่อยสิตอดกินกับบ่จัก เพราะว่าผมใส่เบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่ เพราะว่า บ่อยากได้ปลาหน่อยครับพี่น้อง ขนนกเป็ดพี่น้อง นกเป็ดมีนกเป็ดครับพี่น้อง มีนกเป็ด นกเป็ด หลาย เป็นตะถืออยู่กับบ่ถือพี่น้อง <laughs> เอา ก็ได้ตัวเดียวครับ โอ้พี่น้อง ยุง จับผมเต็มตัวหลายแห่ง พี่น้อง หลังนี้คือยังมี ดึงลงไปครับพี่น้อง โอ้โหเบิ่งกัน มีบ่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ โอ้ยคือดึงลงไปเลยครับพี่น้อง เป็นปลาบ่ล่ะ เอาละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ มาแล้วครับ อะไรครับ ผมหาโตมันก่อน อยู่มองได้ล่ะนี่ พี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่ครับหู ตัวนี้ใหญ่ มาแล้วพี่น้อง ครับ ตัวนี้โอ้ การเลยครับ อ้วนตับโอ้โอ้โอ้ พี่น้องเก็บกันครับบัดนี้ พี่น้องผมใส่ไว้นี่ ป้อมผมบ่เห็นแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง ป้อมผมเสียไปใส่เนาะ เดี๋ยวครับพี่น้องขอเบิ่งก่อน โอ้เห็นครับพี่น้องเห็นแล้ว โอ้มาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ดึงจมครับ นี่ครับผมเบ็ดปลาไหลเฮ้ามานี่เด็กการอีกแล้ว แต้มที่สามครับ น้องนี่ ปลาไหล อีหลีตัวนี้ครับพี่น้องปลามันหก เบื้องหลังนี้กันครับพี่น้อง น้องปลาไหล พี่น้อง อันนี้บ่บ่มีครับ ไปครับผม แล้วหลังนี้มีดึงอยู่ด้วยครับพี่น้อง หลังนี้มีดึงอยู่ครับนี่ มีดึงอยู่ เอาเบิ่งกันครับ อยู่บ่ มีการดึงเกิดขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ป่องค้อนไหม มีดึงตรง มีปลาไหลแล้วครับพี่น้องเอาพี่น้องมาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เบ็ดปลาไหลคนนี้ พาพี่น้องมาจัดเบ็ดปลาไหลครับพี่น้องปลาแนวอื่น มันบ่ไหลครับเลาะน้องนี่ <coughs> นี่แหละครับ ยอดเลย ตัวนี้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับ ไม้นี่ ครับผมปลาหกแห้งครับพี่น้อง หลังนี้คือสีบ่ถือหรอกครับพี่น้อง <laughs> มันอันนี้มันนิ่งไรครับพี่น้องมันนิ่ง เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ผมใส่ไว้เลาะบัวนี่ครับพี่น้องหลังหนึ่งไปใส่วะ เบิ่งกันครับโอ้พี่น้องพี่ ปอมเขาจมแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับ จมแล้วจมแล้ว จมอยู่ใต้น้ำแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ดูบนละพี่น้อง หลังนี้หนีไปได้ครับพี่น้อง หนีไปได้ครับ หนีไปได้ นี่ครับผม ใส่ปลาไหลในเบ็ด ผมแนะนำเบ็ดเอ่อ นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นไว้ แข็งๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องจังบ่งอนี่ครับ โอ้โหพี่น้อง ปลาคอ ปลาคอผมเหลือแต่ ไม่กี่เตาคือกินครับพี่น้อง กินไม่กี่เตากับปูครับ มันกินทองเบิดเลย ปลาคอกับมีอยู่ ไปครับผม โอ้พี่น้อง ปื๊ดปลาที่นี่ ปะโท พี่น้องเบิ้ง ผมสีเบิ้งอันนี้พี่น้องเห็นน้ำผมบ่ เฮ้ย โคตรปลาไหลเลยครับบัดที่นี่ อ่าพี่น้องเบิ้ง ปอมเขาอยู่ผีนะครับพี่น้อง ปอมเขาอยู่ผีเบิ้งพี่น้องผมสีเบิ้ง งูเหรอพี่น้อง ผมว่าโคตรโคตรไอไหลครับพี่น้อง โคตรไอไหลพี่น้องเห็นบ่ โอ้โห โคตรไอไหลได้ครับพี่น้อง มึงมึงมึงพี่น้อง คุณนะครับ นี่โคตรไอไหลครับพี่น้อง โอ้ยบักใหญ่แห้งครับพี่น้องคุณนะ เอาเลยครับอือ เบ็ดปลาไหลผมเอ้ย โคตรไอไหลครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้อง พี่น้องเกือบท่อแขน เบิ้งพี่น้องโอ้ย หูออกครับพี่น้องรุ่นนี้ นี่ครับผม พูดอ่ะ โคตรใหญ่ครับพี่น้องโคตรไอไหลแหละครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มีหดหูครับพี่น้องเห็นบ่ครับหูออกเลยครับมันใหญ่แห้ง ครับออกหูเลยนะ สมัยโบราณเพิ่นว่ามันสิกลายเป็น พังพรครับพี่น้องนี่ครับมันหูออก พูดอ่ะหูออกเลยครับพี่น้องจักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอา พูดนะเอ้ย เก็บครับตัวนี้ ไปครับผม ยังหมานเลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็มีการดึงอยู่ด้วยครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ มีการดึงเกิดขึ้นครับ อืม มาแล้วครับผม นี่แหละครับ นี่เต็มเต็ม มาอีกแล้วหนึ่งโตครับ ครับผมพี่น้องบรรยากาศน้อง ดอกบัว งามดีด้วยครับพี่น้องดอกบัวเขาเอิ้นดอกบัวป่าเนาะ สีแบบ <coughs> ชมพูบานยังมือเศร้าครับดอกบัวสีบานตอนเศร้าๆครับ พี่น้องผมใส่ไว้นี่ ปอมผมบ่เห็นอีกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน ปอมเสียอีกแล้ว ปอมเสียอีกแล้วครับพี่น้อง ปอมคือบ่เห็นล่ะพี่น้อง เจอแล้วครับเจอแล้ว คือเบาแท้ล่ะ อืม มันหลุดเหรอพี่น้อง มันโคตรไอไหลอีกว่ะ <laughs> โคตรไอไหลครับพี่น้อง อันนี้ก็มีรุ่นครับพี่น้อง มีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นครับพี่น้องโอ้ มาอีกแล้วครับ นี่ครับผมปลาไหล ใส่เบ็ดปลาไหลล่องเบิ่งนั้นบ่มีปลาดอกปลาแนวอื่น
ปลามีบ่
ปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง ไอ้แม่งกินเต่ากินเบิด <laughs> กัด แต่มีแต่ปลาไหลครับพอ แล้วเอ้ว่าล่องใส่ปลาไหลล่องเบิ่งก่อนเพราะว่า ปลามันบ่มีดอกน้ำมาท่วม ปล่อยไปใส่นี่
ไปสาน้ำเฮียน
บ่
ไม่ได้ใส่หยังคือกันน่ะตัวมันสาน้ำ
ผมได้ตัวหนึ่งหูออกเลยไงครับ เกือบท่อแขนเออ
โอ้
<laughs> หูออกเลย
ตายพัดตัว
ตายตายครับถึกเบ็ดมันส่วนใหญ่มันบ่ยัง พี่น้องหลังนี่ผมว่าถือคือกันเลยครับพี่น้อง ผมเห็น หางนี่ครับพี่น้องแม่นอีหลีเห็นบ่ครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับพี่น้อง เต็มเต็ม ครับผม ถือดีอยู่ได้ครับพี่น้องปลาไหลอยู่ เดี๋ยวผมจะหาบังมาใส่พี่น้องเบิ่งครับหาบังหาตุ่มก้อนนี้เอาตุ่มมาใส่กับถือ ตุ่มปลาไหลครับถือทั้งสองหลังเลย กะ เดี๋ยวจังหน่อยไม้กระสิแตกแล้วครับพี่น้องผมว่า ท่านถือดีป่ะเนี่ย ยังนะพี่น้อง เบ็ดขึ้นมาทางนี้ ว่าถือครับว่าอยู่ เบ็ดไก่สิเบ็ดแล้วครับพี่น้องเบ็ดป้อมนี่ก็ใช้เวลาจังหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ต้องม้วนสายอีก เอาละครับ สองหลังสุดท้ายแล้ว หลังนี้เป็นยังไงครับพี่น้องหลังนี้ คือจัง โอ้ มีดึงอยู่ด้วยครับพี่น้องดึงเข้าไปในแท้ ดึงเข้าไปในผุ่น เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ดึงเข้าไปในแท้ ว่าเห็นป่าแล้วพี่ เห็นแต่หญ้า บ่อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ อ่าครับพี่น้องเบ็ดเฮาเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ไม้เฮาเป็นไม้ป่าสิล่ะครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งผลงานกันครับ อ่าพี่น้องผมจิเทให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งตัว ป่าไหม เออพี่น้อง นี่ครับผม ปลาไหล ใหญ่ๆก็มีครับพี่น้องวันนี้ได้แปดโตครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมเอ้ย ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่าอยู่ว่า ปลาอื่นสิบ่มีครับพี่น้องปลาไหลมีแน่นอนก็มื้อนี้ก็ถือว่าใส่เบ็ดปลาไหลเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่ามัน มีบ่มีในการนี้ครับพี่น้อง ปลาคอตัวนึงก็ถือแนวจอซ้ำอ่ะบ่เป็นหยังครับพี่น้องกันเท่าใดผลงานในการเลย ก็มาล่อใส่ไม้นี่ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ปากเบ็ดไม้นี่ปลาไหลล้วนๆครับพี่น้อง ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมจังบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิ่งครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนครับพี่น้องยุ่งจอครับผมสวัสดีครับ